ซ้อมซ้อมไงหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
พวกเรา V.ISM ค่ะ
ถึงฤกษ์งามยามดีแล้วที่เราจะมาดู MV
ลาบลาบลา
ของ EMPRESS เป็นครั้งแรกนะครับ
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมาก เราตื่นเต้นแล้วก็ยินดีกับน้องต้นข้าวด้วยนะครับ แล้วก็ EMPRESS ทั้ง 6 คนด้วย
โอเค เริ่มเลยแล้วกัน
เชี่ยมโหไม่เห็นอะไรเลย
เอ้ยไม่ไกลแล้วเมื่อกี้
มองไม่ทัน
เฮ้ย
อุ๊ย ว้าวต้นข้าว
สวยมาก
ได้ยังไงนะ ปีนะคุณนะ
พี่แจ็คพอต
พี่เบลสวยมาก นี่แหละคาเลต
สวยมากวาย เอาขนสัตว์มาทำแน่
สวยมาก
ถูก ว้าว ว้าว เงา
ว้าว
ว้าว
นี่แหละ
ตะวัน
โอ้ my god ต้องสวยมาก
ตะวัน ว้าว อื
มักเน่ตัวจริงปะ
ม
All I can hear is blah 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 จะพูดได้กี่ครั้งก็ไม่เอาละน่าน่าน่ายังไงนะ
โอ้อาคาเต้นเสี่ยวเกิน
อะไรนะ อยากรู้ไหมว่าเธอพูดอะไร อยากได้ยินเสียงตัวเองไหม 'Cause all I can hear is What you say
สีสวยจัง
จริง น
ว้าว
ี่ลูกเล่นลูกเล่น
อู้คุณลุก
เข้าปากสุดๆอะ
กินข้าวแล้วไม่ต้องมาพูดมากมีแต่พูดไปแล้วไม่ต้องมายุ่งยากไม่สนว่าลูกใครพูดไปเดี๋ยวใส่หมดเนี่ยมายืนเรียงตัวเดี๋ยวเอารูปหน้า
เออเลิศเลิศเลิศนี่นี่
เย้อืม
นี่แรปดูโอ
Rap Battle
Take it away what you gotta say แต่พูดไปแต่
เออ
โอ้ my god
ว้าว โอ้โหเฟรมน้องๆ
บีดดีอ่ะบีดดีมากเลยอ่ะ
เฟรมมังเน่อื้อ
ไม่ใช่ พีพีคอรัส
ปังปัง
จะพูดได้กี่ครั้งก็ไม่เอาละ
หยะหยะหยะอืม
ยังไงนะ อะไรนะฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ย
เฮ้ยหน้าของคน
Cause all I can
ไปไปและเออและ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 เอ้ย
เออ เอ้ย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 
เออ อุ้ย
แตงโมปะ
ใช่แซซี่ปะเออท่าเต้นเสียวเกิน
What you say
โอ้
ชอบท่อนนี้มากเลยอะ
จริงจริงจริงค่าเหล็กโคตรเท่อะ
yes อืม
ถูกต้องสุด
มินดันมินดันโอ้
ๆอืมขนลุกจริงอันเนี้ย
คนลุกหมดแล้ว
ให้ตายก็ได้เท่านั้น ที่ฉันได้ยินเป็นแค่เสียง All I can hear is Blah blah blah
คือเสียวอ่ะ
จะพูดได้กี่ครั้งก็ไม่เอานะนะยังไงนะอะไรนะ
โอ้
โอ้โหแรงมาก
เออ เฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ย รองเท้าเซนเตอร์
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เรียกว่าไหน ฟินน่า
โอ้
เออ เฮ้ย โอ้โห
ทุกคนเก่งมาก
อ่าขนลุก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 
จริงอันนี้คือเพิ่งเดบิวต์จริงปะ
Girl Group of the Year มากอืม
สุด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 ๆถ้านี่ไม่ใช่
เปิดปีใหม่ก็เอาเลยเหรอ
จริงจริงจริง
เปิดปีมาก็เริ่มเลยเหรอ
จริงแล้วคืออันนี้คือที่ดูใน YouTube คือคนครบเยอะมาก
อืม
จริงแมละแมละ
ตีตลาดต่างชาติแตกเวอร์
จริงตลาดไทยก็แตก
I love you from everywhere
จริง นี่ก็คือตัวท็อปที่พี่ชินแบบ
อืม
เลือกมาละอะไรอย่างงี้
ถูก
เจอกับพี่โซฟี่ก็คือ
ถูก
ตูม
ถูก
ตูม
สศักราชนี้มันเป็นของประเทศเราจริง ๆ
จริงมาแรงมาก
มันกำลังมาเป็นคลื่นลูกเบ้อเริ่ม
มาแน่
เบ้อเริ่มแบบ
ตูม
อืมนั่นแหละนะครับ ก็ฝากไว้ด้วย ฝากไว้ทั้ง T-pop ฝาก EMPRESS ฝากต้นข้าวแล้วก็ฝากพวกเรา ไม่ค่อยได้มา active แล้ว แต่ว่ายังอยู่ตรงนี้เสมอ ถ้ามีโอกาสก็ไว้เจอกันคราวหน้ากับพวกเราด้วยนะจ๊ะ ฝากวีซึมด้วยนะคะ บ๊ายบาย.